คนลาวรับไม่ได้พร้อมด่าว่าลืมกำพืดหลังสาวลาวตอบคำถามที่หนุ่มไทยสงสัยว่าทำไมร้านอาหารที่ลาวถึงชอบเปิดเพลงไทยและเพลงจีน กราบสบายดีพี่น้อง สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายมุสสุขุสุขคนเลยนะคะมาพบมาพอกันอีกแล้วกับสาวน้อย Channel ค่ะ มาพี่น้องมาพบกับพ่อกันมื้อนี้ก็มีเรื่องเล่ามานำเสนอคือเก่าเช่นเคยนะคะเนาะ อ่ามื้อนี้เป็นเรื่องเล่าของ หนุ่มไทยนะคะ ที่สงสัยว่าทำไม ที่ท่องเที่ยวหรือร้านอาหารใน ลาวถึงชอบเปิดเพลงไทยและเพลงจีนนะคะเนาะพี่น้องอ่าเรื่องเล่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันก่อนนะคะ และ เราค่อยมาพูดคุยกันต่อนะพี่น้องไปค่ะ
ผมสงสัยว่าเวลาไปเที่ยวกินอาหารที่ลาวเนี่ย นักร้องเขาร้องแต่เพลงไทย เพลงจีนทำไมเขาไม่ร้องเพลงลาว สงสัยมากเลยพี่
หนึ่งมันม่วนสองก็คือฮ้องเอาใจแขก และอีกอย่างก็คือสำหรับเอื้อยเดะมันเบิ่งคือรวยดี เงินบาทกับเงินหยวนไผก็มักฮ้องเพลงจีนฮ้องเพลงจีนฮ้องเพลงไทยเทื่อได้ทิปเป็นเงินบาทเงินหยวนมันมีราคาเด้เพลงลาวบ่เอา
อ่ะ เนื้อคลิปก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ทำไมถึงชอบร้องเพลงไทยที่ร้านอาหารล่ะคะเนาะ ก็คือ อ่าพี่น้องสำหรับ ใครที่ยังบ่ฮู้นะคะเนาะอยู่ทางภาคเหนือของลาวโดยเฉพาะแขวงบ่อแก้ว แล้วก็หลวงน้ำทานะคะเนาะนักท่องเที่ยวส่วนมากส่วนหลายสิเป็นอ่าคนไทยและก็คนจีนนะคะเนาะ ที่ฮ้องเพลงไทยเพราะว่าหนึ่งเออ มันม่วน สองก็คือฮ้องเพื่อเอาใจแขกเอาใจลูกค้าเนาะ พี่น้อง ลูกค้าเป็นคนไทยนะคะเนาะ เพิ่นขอเพลงไทยเราก็ร้องเพลงไทยนะคะ เพราะว่า อ่าเพลงไทยก็คือแบบ เข้าถึงง่าย เนาะเข้าถึงง่าย อ่า ทำนองสอดคล้องกันนะคะ ดนตรีไพเราะมีจังหวะโจ๊ะๆพร้อมเนาะพี่น้องเนาะอ่า ก็คือเป็นค่านิยม เนาะเป็นค่านิยมของคนลาว นะคะ บางคนเกิดมาก็ได้ฟังเพลงไทยแล้วนะคะฟังเพลงไทยดูสื่อของไทยเยอะเนาะ อ่าเพลงจีนก็คือแบบเอ่อเมื่อมีลูกค้าคนจีนมาก็คือร้อง เขาขอมาแล้วก็ร้องร้องเพลงจีนเนาะ เอ่อ ร้านอาหารที่เราก็ไม่ไม่ได้ร้องแต่เพลงไทยกับเพลงจีนอย่างเดียวเนาะเพลงลาวกับฮ้องเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วแต่ลูกค้าว่าอยากฟังเพลงอีหยังอยากอยากฟังเพลงลาวบ่กะเฮาก็ฮ้องเพลงลาวนะคะ ส่วนมากก็จะ ร้องเพลงไทยมากกว่านะคะเนาะเพราะว่ามันเข้าถึงง่ายไผก็ฟังกันรู้เรื่องเบิดเนาะ มันม่วนพี่น้องนะคะ โดยเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นนะคะ เนาะกลุ่มวัยรุ่นพี่น้อง อินแฮงนะคะเนาะ กับบทเพลงเวลา ดื่มเหล้าดื่มเบียร์เนาะ เพลงซึ้งๆโดยเฉพาะตอนที่เพิ่นอกหักเนาะ อ่า และที่เป็นประเด็นที่เฮ็ดให้ทัวร์ลงก็คือ สาวลาวคนนี้นะคะ เพิ่นตอบว่าเนาะ อ่าหนึ่งก็คือม่วนสองฮ้องเพื่อเอาใจลูกค้า และที่เป็นประเด็นที่เฮ็ดให้ทัวร์ลงก็คือเพิ่นบอกว่าสำหรับตัวเพิ่นเอง เมื่อฮ้องเพลงไทยเพลงจีนแล้วรู้สึกว่ารวย เนาะรู้สึกเหมือนรวย เออ อ่า บางเทื่ออาจจะได้ทิปเป็นเงินหยวนเงินบาทนะคะเนาะ อ่า แล้วก็เพลงลาวบ่เอาเนาะความหมายก็คือเพลงลาวบ่เอานี่ คำตอบ ทิ้งท้ายพี่น้องก็คือ เหมือนว่า เฮ็ดให้คนฟังรู้สึกว่าด้อยค่า เงินลาว เนาะ เฮ็ดให้รู้สึกว่าด้อยค่าเงินลาวเอ่อเงินลาวไม่มีค่าประมาณนี้นะคะ แล้วก็คือ เหมือน เหมือนเอ่อด้อยค่าเพลงลาวอ่าคือจั่ง ตอบแบบไม่ไว้หน้า เนาะ เหมือนคำตอบเหมือนเสียดสีนะคะเนาะ คนฟังก็รู้สึกประมาณนี้นะคะเนาะ เฮ็ดให้เอ่อรู้สึกอับอายอ่า และคำตอบนี้พี่น้อง เฮ็ดให้เกิดมีสองฝักสองฝ่ายนะคะซึ่งมีมีทั้งฝ่ายที่เห็นดีแล้วก็ฝ่ายที่ไม่เห็นดีนะคะเนาะฝ่ายที่เห็นดีก็จะบอกว่าเอ่อก็ จริงของเรานะคะเนาะ อ่า นี่ก็เป็นประเด็นเฮ็ดให้ทัวร์ไปลงเพิ่นนะคะเนาะ อ่าบางบางคนก็รับได้บางคนก็รับบ่ได้พี่น้องเนาะ นั่นก็เป็น อ่า การทะเลาะกันภายในเนาะพี่น้อง ถกเถียงกันไปมานะคะเนาะ ก็จะประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับตัวแอดมินเองก็ ฟังเพลงไทยเนาะ เพราะว่ามันมันม่วนแล้วรู้สึกว่าเนื้อเพลงแบบบางเทื่อมันก็เข้ากับชีวิตเราประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพลงลาวก็ฟังอยู่ก็แล้วแต่โอกาสเนาะ มีโอกาสก็ฟัง อยากฟังก็ฟัง อ่าบ่อยากฟังก็บ่ฟัง เพราะว่ามันเป็น สิทธิส่วนบุคคลนะคะเนาะสิ บังคับให้ผู้ใดมักคือตัวเองเบิดมันก็บ่ได้เนาะพี่น้อง รู้สึกว่าเพลงไทยจะเป็นที่นิยม ในลาวหลายเนาะ อ่ะ พี่น้องมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปคือเก่านะคะเนาะ อ่า ที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลพี่น้องผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเลยค่ะเด้อ อ่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ